สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจและผู้ติดตามใน การหาอยู่หากินเนาะครับเนาะในช่อง YouTube ของผมผู้ใดบ่ท่านได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเลยเด้อครับเด้อมื้อนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ต่อนกอีลุ่มครับผมต่อนกอีลุ่มเนาะครับเนาะ ต่อนกอีลุ่มพร้อมครบชุดพร้อมต่อว่าซั่นครับนกอีลุ่มของผมนี่มันจะเป็นงานเรซินนะครับเด้อเป็นงานเรซินพร้อมชุดพร้อมต่อพร้อมหยังไงมีเบิดล่ะครับมีเบิดซุอย่างเนาะครับเนาะแต่ว่าจะอธิบายเป็นเป็นแนวๆเป็นอย่างๆไปเนาะครับเนาะ นกอีลุ่มของผมนี่ก็จะเป็นเป็นเป็นนกอีลุ่มปลอมเนาะครับเนาะเฮ็ดจากงานเรซินลงสีเสมือนจริงเนาะครับเนาะลงสีเสมือนจริง คงทนครับผมทนแน่นอนครับตกกับบ่มีแตกบ่มีร้าวเฮ็ดจากงานเรซินเด้อครับเด้อเป็นยา เป็นงานเรซินน้ำหนักก็อยู่ประมาณ หกขีดเนาะครับเนาะห้าหกขีดต่อตัวทวงทวงมือพอดีเนาะครับเนาะ เฮ็ดจากงานเรซินลงสีเสมือนจริงครับผม ครับ สีอะคริลิกอย่างดีนะครับเนาะ ครับลงสีดีใส่ได้หลายปีครับผมใส่ได้หลายปี เอาไปต่อเอาไปอ่าลงสนามอีหลีนี่ก็ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะขอให้มีตัวขอให้นกมันเอาหาว บ่พลาดนะครับเนาะบ่พลาดนะครับเนาะนกอีลุ่มนี่ครับนกอีลุ่มนี่ตัวหนึ่งนี่พร้อมส่งนะครับเนาะราคาพร้อมส่งหกร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะหกร้อยห้าสิบบาท เป็นงานเรซินนะครับเนาะเป็นงานเรซินขายหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับเนาะราคาพร้อมส่งนะครับเด้อเก็บเงินปลายทางหกร้อยห้าสิบบาทที่เก่านะครับเนาะ เก็บเงินปลายทางได้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะ ราคาพร้อมส่งหกร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ ไอ้ นี่ครับ อันนี้บ่วงเดียวครับผมชุดบ่วงเดียวนะครับเนาะชุดนกอีลุ่มพร้อมต่อบ่วงเดียวนะครับเนาะชุดนกอีลุ่มพร้อมต่อบ่วงเดียวนะครับเนาะบ่วงก็จะแถมลังเก็บไปพร้อมแล้วครับเนาะเห็นมันกลมอยู่ตลอดเวลาเฮาใส่ก็จะแถมลังเก็บตัวนี้ไปเรียบร้อยเวลาเฮาจะใส่เฮาก็เอาออกนะครับเนาะเอาออกปึ๊บ เอ่อเชือกสายเมียนนี่ครับ เชือกสายเมียนนี่ ตัวนี้รุ่นใหม่จะเป็นอ่าเชือกหนังถักนะครับเด้อเชือกหนังถัก นะครับเนาะเชือกหนังถัก มันเวลามันติดมันของมันยุ่งกันมันก็แกะออกง่ายนะครับเนาะเชือกหนังถักมันสิเป็นเส้นไผเส้นมันบ่ยุ่งบ่ฟุ้ยนะครับเนาะบ่ยุ่งบ่ฟุ้ยชุดนกไอ้ไอ้นี่บ่วงบ่วงเดียวนะครับเนาะบ่วงเดียวนี่จะมีสามสิบลักสามสิบบ่วงนะครับเด้อสามสิบหลักสามสิบบ่วงนะครับเนาะพวก N สาย N ต่อด้วยสาย พี อี นะครับทดให้เรียบร้อยนะครับเนาะห่วงทองเหลือง ห่วงทองเหลืองชนิดแข็งนะครับเด้อแข็ง แข็งอีหลีครับผมบริษัทนี่ครับผมสร้างมา คดคดเองคัดเองนี่ไอ้คดเองเฮ็ดตัวเองเองทั้งตัดทั้งคดเองนี่ จนมือบวมเบิดครับเจ็บมือเบิด เนาะเพราะว่ามันแข็งแข็งดีอย่างไหนคือว่ามันดีแบบว่าเวลามันติดแล้วมันบ่ล่าครับผมมันบ่ล่ามันไม่ยืด มันบ่ยืดมันบ่ล่ามันบ่เสียทรงเนาะครับเนาะนี่ครับบ่วงทองเหลืองแบบแข็งอย่างดีทดมาให้เรียบร้อย balance กันครับผมติดนี่ล็อกปุ๊บแน่นอนครับผมดิ้นก็บ่มีหลุดว่าถ้าเขาจำงามขาแล้วเรียบร้อยเบิดสุดโตครับผม ยกเว้นถ้ากรณีนกหลุด กรณีที่นกหลุดส่วนตัวผมเนี่ยครับส่วนตัวผมที่ผมไปต่อแล้ว มันหลุดหลุดคือกันครับแม่นเซียนปานใดก็หลุดหลุดนี่สาเหตุที่ผมเบิ่งคักแล้วนี่มันบ่ถือคอขาครับมันถือเล็บ มันทกขาออกมาปุ๊บจังหวะมันเข่ามันเข่าเล็บมันเข่าเล็บปุ๊บจังหวะมันดิ้นปุ๊บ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 เล็บมัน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 หูดมันบ่ล็อกหรอกครับเล็บตีนมันน้อย ติดเล็บมันหลุดมันหลุดเนาะครับเนาะมันหลุดติดขันติดเล็บนี่มีโอกาสหลุดสูงนะครับเนาะขันเฉพาะบ่วงนี่ครับเฉพาะขึ้นนี่ครับหกร้อยห้าสิบบาทคือกันครับหกร้อยห้าสิบบาทนี่ครับ พร้อมส่งเก็บปลายทางได้นะครับเด้อหกร้อยห้าสิบบาทเฉพาะคืนเฉพาะบ่วงเนี่ยครับบ่วงเดียวเนี่ยครับ สามสิบหลักสามสิบบ่วงหกร้อยห้าสิบบาทครับเนาะ สั่งซื้อได้เนาะครับเนาะ memory เสียงครับผม memory เสียงก็ซื้อได้สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับผมเสียงนกอีลุ่มสามร้อยห้าสิบบาทเมมแท้เนาะครับเนาะเมมแท้ สั่งได้ลำโพงก็ สี่ร้อยบาทครับผมลำโพงสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแล้วเก็บเงินปลายทางได้ทุกอย่างครับพร้อมส่งเบิดราคาที่บอกมาพร้อมส่งเบิดเก็บเงินปลายทางได้นะครับเนาะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนกอีลุ่มครับผม ว่าลำโพงกี่เสียงดีปานใด เสียงดีลำโพงรุ่นนี้สำหรับตอนนกอีลุ่มนี่ผมการันตีให้เลยครับเสียงดีมากๆนะครับเนาะพูดนะ เสียงเบียดมันดี แน่นแน่นดีครับเสียงเปลี่ยนเสียงกันได้ครับพูด เสียงแน่นดีครับนับรับรองครับอยู่ไกลปานไหนกับเสียงบ่แตกเสียงธรรมชาติแน่นอนครับ แต่ว่าก็อยู่ที่เสียงพร้อมนี่ครับบ่อยู่ที่ลำโพงอย่างเดียวมันอยู่ที่เสียงพร้อม คันลำโพงดีเสียงบ่ดีเสียงบ่หมานกะนกกะแค่นกกะเข้ามาซองเมืองแล้วก็บินหนีก็มีครับคันเสียงดีน่ะรับรองครับบ่โดนครับ หันหลังให้บ่ว่าข้าวเขาโลดนะครับว่าลำลำโพงแบตอึดแน่นอนครับเสียงดี ครับ สั่งได้ครับผมชุดพร้อมต่อชุดนี้ครับพร้อมต่อชุดนี้กับ การซื้อเบิดชุดนี่ครับ การซื้อเบิดชุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเนาะนี่ครับ ชุดพร้อมต่อเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทมีตัวนกตัวหนึ่ง ขึ้นอันหนึ่งสามสิบลักสามสิบบ่วงนี่ครับตัวนี้ขึ้นเดียวเมมเสียง ลำโพงนะครับเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เก็บเงินปลายทางนะครับเนาะเก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเก็บเงินปลายทางลำโพงเพิ่นก็สิแถมสาย แถมสายซาดกับสายหูฟังไปนำไอ้สายซาดกับสายไอ้ ไอ้ยังดอกนี่สายแม็กคำว่าแม็กสายพ่วงนะครับเนาะสายต่อแถมไปสองสายนะครับเนาะเอ่อติดต่อซื้อก็ติดต่อมาได้เลยครับโทรง่ายๆครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้านะครับเนาะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้านะครับเนาะ ไอ ดี ไลน์ท่านผู้ใดกิทักมาทางไลน์ก็ได้ทักมาทางเบอร์โทรก็ได้นะครับเนาะยินดีต้อนรับยินดีรับสายตลอดเวลาเนาะครับเนาะคันนั้น ผู้ใดได้เบิ่งแล้วคันลุงป้านาอาเพิ่นอยากได้ก็ฝากในเด้อครับเด้อซื้อฝากต้อนเพิ่นก็ได้เนาะครับเนาะที่เป็น พระคุณอย่างสูงเลยขอบคุณอย่างสูงเลยเนาะครับเนาะก็ได้ขายน้ำมูเพิ่นแน่เนาะครับเนาะงานคุณภาพงานนี่บ่แม่นว่าผมกำลังเฮ็ดเด้ครับผมเฮ็ดมา สามสี่ ปีแล้วครับครับปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วครับคุณภาพ ล้นครับผมคุณภาพได้คุณภาพดีแน่นอนบ่แม่นสร้างสร้างใหม่เนาะครับเนาะสร้างเก่าแล้วแต่เว้า เว้าซื่อๆเนาะครับเนาะเพราะว่าก็อยากขายก็เลยเว้านะครับเว้าสู่ฟังอ่ะคันคันถ้าเกิดว่าเอ่อ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปหรือว่าเพิ่นอยากได้ก็ ฝากผู้ได้เบิ่งแล้วก็อ่าฝากบอกเพิ่นได้เด้อว่าหม้องนี้ก็ก็ก็ ก็ก็มีขายคือกันเนาะครับเนาะสั่งซื้อได้ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ครับผมเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละครับเนาะครับเนาะฝากกดติดตามไว้ในเด้อครับเด้อในช่องของผมเป็นกำลังใจให้แน่เนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ